สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูแพะนะคะ แพะออกลูกใหม่ ออกออกมากี่ตัวเนี่ย
สองตัวครับ
ออกสองตัวเพิ่นซื้อหยังนี่เพิ่นนี่ชื่ออะไรเนี่ย
ยังไม่รู้
เอาไม่ตัวแม่มันน่ะ อีนางขาว อีนางขาวเออขอจับหัวหน่อยลูกมันมัน ขอจับหัวหน่อยจับหัวหน่อยจับหัวลูกอ๋อจับหัวเนี่ย อู้ มันชนเราไหมนี่
ไม่ชนครับ
อืม เออเป็นตาหักเนาะแล้วเบิ้งแน่เออ โอ้ ออกแล้วจากออกโดนไปเนี่ย
ออกวันนี้แหละครับ
ไม่ไม่ออกกี่ชั่วโมงแล้วนี่ อืม ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย เออดูดูดู กินนมใหญ่เลย อย่ามาชนแม่นะ ขอถ่ายรูปหน่อย อ้าวไม่ไปกินกับเขาแล้วนี่ อ้าว เออนอนหลับ เออน่ารักจัง เนิ่นน่ะน่ารักแนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยดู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 ทำอะไรแม่ทำอะไร แม่ทำอะไรนะ โอ้หรือว่ามันมันมันโกรธบ่ เอาทำไมทำไมไปไปเฮ็ดใกล้ลูกแท้ เออ ออกสองตัวเลยเป็นลูกแฝดเลยนะคะนี่ออกเป็นเป็นแฝดเลยนะคะ แพะ กินใบไม้ใบหญ้าทุกชนิด เลี้ยงง่าย เผื่อมีใครอยากเลี้ยงเนาะ เป็นแนวทางในการที่จะมีคนอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงอยู่เด้คู่ก็อยากเลี้ยงเด้นี่ อ่าไหนดูเพื่อนมาหน่อย
ไอ้โต๊ะคนละเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งชื่อให้แม่ชื่อขาวบ่ แม่ชื่อนางขาว อ่ะลองสิลองสิ โอ้เสียงน่ารักอ่ะอ่ะ อ่ะมองกล้องมองกล้องมองกล้องลูกมองกล้องแล้ว อ่ะ ชื่อลิลลี่ น้องลิลลี่เออลิลลี่ อ่าตั้งชื่อให้ลิลลี่นะคะลิลลี่นะคะเออดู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 ลิลลี่อู้มาอู้ไม่กลัวเลยไม่กลัว อืมอืมลิลลี่อ่ามองมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยอ่าเออน่ารักจังเลย อ่ะอ่ะ เอามองกล้องมองกล้องมองกล้องอ่ะนั่งลงอืม อืม น่ารักจัง โอ้ ยังไม่ถึงวันนะคะนี่ออกมายังไม่ถึงวันนะคะนี่
ไอ้ที่ไปเป็นออกจากนั่นบ่ได้ ออกจากได้อยู่
อืม น่ารักเนาะ
ออกไปได้ออก
จองสองตัวนี้เลย เดี๋ยวโอ้ดูนมน่าสงสารนม ดูนมแม่มันค่ะดูนมแม่มันค่ะโอ้น่าสงสารจังเลย นมตึงมากเลยค่ะ โอ้ดูนมนะคะดูนมดูนมนะคะ
รัดเป็น
โอ้ลูกคงกินนมไม่ได้นะคะนี่
เข้าเลยนะแม่
อ่ะนักเรียนนมมันตั้งใหญ่อย่างนี้เหรอฟ้า ถ้าไม่ถ้ามันออกลูกมาแล้วนมมันจะมันจะใหญ่อย่างนี้หรือว่ามัน เป็น
มันจะเท่ากันค่ะ
ไม่ไม่มันจะใหญ่อย่างนี้ทุกตัวไหมที่ออกมาน่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่นมมัน คัดนมบอกนี่ มันจะยุบไหมนี่ นี่ไหม
ยุบค่ะ
ไม่นมแม่มันนี่แม่ลูก มันคือใหญ่คักแท้
ไม่รู้ค่ะ
โอ้นมมันเป็นพิษ
อย่าเฮ็ด
โอ้หรือว่ามันน้องยังไม่ออกบ่ รกมันยังไม่ออกโอ้
ออกแล้วครับอยู่ในถังครับ
มันมันมันจะออกอีกก็เนี่ย เอาดูไม่ใช่ลูกมันยังไม่หมดเลยลูกเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าแม่ที่บอกว่าสามเดือน
เอาดูดูดู
สองตัวรู้แต่ว่า
มันจะออกอีกเนี่ย มันจะออกอีกนะคะเนี่ย หรือยังไงท้องมันคือใหญ่แท้ เอาดูเดี๋ยวสักครู่นะคะ
มันอวด
ไม่ไม่มันมันถีบมันถีบดินไงมันจะออกอีกครูว่าถ้างั้นก็คงออกออกรกมันนะแม่รกมันนะแม่
เฮ็ดลูกเฮ็ดลูกเฮ็ดลูก
อ่ะลองดูนะคะ
เอาเบง ลูกมันออกแล้ว
มันเพิ่งออกรกมันออกแล้วเหรอ
ออกแล้วครับ ดื้อ
มันเหมือนกับมันจะออกอีกนะ รอดูก่อนนะคะ
ป้า
รอ
แม่เอาลูกไปจับไปจับ
รอดูสักครู่นะคะเผื่อมันออก
แต่มันออกตอนแรกๆ
ไม่รู้ว่ามันจะออกแฝดสามหรือเปล่าก็ไม่รู้เด้อ
นมมันใหญ่เลย นี่ไงยาบุญมาแล้ว
นี่คุณเห็นแต่โดนไป
ไม่เห็นตั้งแต่เดืออิสวะ
หัน
นี่ผู้บอไผ่เป็นคนทำก่อน ยายบูดกับไผ่ มีเสียง บ่แม่น
อืม ปวดท้องมากเลยเนาะนี่เนาะ
แดกไปแล้ว
สงสัย
เดี๋ยวบ่เห็นบ่ เอาล้อ
อืมน่ารักจัง ลูกน้อยค่ะ เดินมาหาเราก็ได้
โอ้โหช้อนฟรีใครอยากได้ช้อนแบบนี้ ลิงทำไมไม่ปีนต้นไม้ ลิงไม่ปีนต้นไม้ ลิง โอ้ยลิงนี่ไหนแล้วจ้า ลิงไม่อยาก แล้วใครจะกล้าปีนต่อ ลิงก็ปีน ไอ้ทั้งอ้วน
ยายท้องมันคือใครยาย ยายมันจะออกอีกอยู่บอกหันในท้องมันน่ะ เออนั่นเด็น้องมัน
น้องอะไรได้ในกระถาง
เอามันคือเต็มท้องมันอยู่หันน่ะสนะยาย บอพูดแล้วเป็นดันคือมันสิออกค่ะแม่ หันยายเบิ่งดูน่ะน่ะ
มาแม่น้ำฝน
มันแม่ มันดีดขาคือสิออกนี่แม่
ได้ได้ได้
เออให้มันกิน
ขาวขาวขาว
แบบนี้ละยายบุตรจะได้ดังพวกเธอคู่
กำลังหากินอยู่
แต่ว่าเมียมันมันก็ได้สามตัวเด้
บางซองมันก็สิออกในยายคือสังคมมันเบงแหม
จังว่าคันมันต้องมันเบ่งมันสิออกกับบ่จัก
พี่แก้มหนูมีเมนูให้พี่กินด้วย
ต้องมันยังไงอยู่เนาะ
นั่นน่ะมองแล้วมันไข่อึ้งดึงอยู่นั่นน่ะ
ฟ้าเป็น
มันแม่มันสิออกบ่คือปลามันสิออกเด้นั่น
พี่ฟอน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  แก้ม พี่แก้มแล้วถ้ามันเห็นมันจะรีบวิ่งจวดเลย
แต่มันอยู่ไสซุมนั้น
ยูหุ่นได้
อ่ะกินกินกินเยอะๆลูกมันเท่าเอิ้นกับมาหาดีดีตั้งชื่อให้อีนางลิลลี่ ลิลลี่กับหยังโบอีกตัวหนึ่งตัวผู้หรือตัวแม่
อีโลโลกับอีลาลาบ่
ลูลูกับลาลา
บ่เอาลิลลี่กับมิมี่ ลิลลี่กับมิมี่
ได้เพื่อ
อ่ะลิลลี่ลิลลี่มานี่ อ่ะลิลลี่ลิลลี่อ่ะลิลลี่ ลิลลี่มานี่ลิลลี่แล้วลิลลี่ลิลลี่ใครจะชื่อลิลลี่เดินมาหานะ เอ๊ะเอ๊ะมันเด็กอีนี่มันจะชื่อลิลลี่มาว่าเอ๊ะเอ๊ะนะ นะมันใหญ่คักแม่ก็สิว่าแม่
แต่ว่าถ้ามันยังอยู่แตะเก่ามันก็กระลอกไล่กันมานะ
มันคือมันยั่งอยู่นี่แม่แต่ว่าบ่ยั่งกับสิน้องมันยังคันได้หมดบ่หือ โอ้ขันจังสีมันก็ตายแล้วเนาะ แสดงว่าน้องน้องมันมั้ง
เพราะมันเบ่งน้องมันบ่บ่บ่ได้เบ่งหน้าน้องมันแตะเก่า
มันจนมีแล้วไง
มันดีดขาคือมันสิเบงนี่
บ่
มันขวดคือมันสิออกลูกคือมันเจ็บท้องนี่ อ่านี่ลิลลี่จริงๆนะนี่คะลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่มาแล้วลิลลี่มาแล้วอ่าลิลลี่ อ่ามาลิลลี่
พ่อพันธุ์ลูกก่อนตัวนี้
ขอนะนี่สองตัวนี่จะขอเอาไปเลี้ยง
คือบ่มีเขาเด้นี่
จะเอาไปเลี้ยง ไหนล่ะจะไปเลี้ยงลง ยูทูบ ทุกมือเลยมึงนี่
เอานมไปกิน
<laughs>
มันมันบ่คือหมาเนาะ
จ้า
เอากิน
อ่ะมันกินเป็นแล้วบ่
กินบ่ทันเป็น
อ่า
เพิ่งในนุ่มปานบ้าน
มันมาเป็นนมมันต้องเป็น
นี่คักไหล
อันนั้นมันอ่ะอ๋อตัวนี้มันชอบ มันชอบมาหาไหมตัวนี้เนี่ยย่างหาดิ ชอบอ่ะลิลลี่มานี่สิลิลลี่
ไปยังมันทางไปบักลาออกไป
อ่ะ
นั่งหยับหยับ
อ่ามิมี่ มิมี่ไอ้เจ้ามิมี่ เดี๋ยว เจ้ามิมี่โอ้หูสวยแท้มิมี่นี่ มิมี่หูสวยนี่มิมี่นะเจ้ามิมี่นี่ อ่าเจ้ามิมี่ เอ้านั่งกับพร้อมกัน
มันนอนน้ำกัด
<laughs> น่ารักจังเลย อืม ลิลลี่มีมี่ อ่าอันนี้มีมี่นะคะมีมี่
บักนั้นส่งใหญ่ๆเนาะบักนั้นเนาะ
อ่า อ่าอ่ามีมี่นี่มีมี่นะคะสวัสดีค่ะผมชื่อมีมี่นะครับจากมันตัวผู้หรือตัวเมีย อ่าอันนี้ลิลลี่นะคะ
เอาพุ่นไปย่ามมาพี่แก้มเอาไปพุ่นไปเดินพุ่นไป
สวัสดีค่ะ
พูดไปสนามพุ่นมันกินที่พุ่นซุ่มหนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อลิลลี่นะคะจำไว้นะคะหนูชื่อลิลลี่
พี่สูงพี่มามามา
อ่า
มันหกเรื่องแดง